สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวผ่าตัดแปลงเพศนะคะ หมอก็จะมีแท่งโมนะคะไปให้เนาะนี่คือแท่งโม อันนี้ก็คืออซื้อจาก คุณหมอมีประมาณ หกแท่ง ซื้อจากคุณหมอก็คืออวันที่เราผ่าตัดแปลงเพศก็คือซื้อจากคุณหมอ อันนี้ประมาณ ห้าพัน บาทนะคะ ห้าพัน บาทค่ะเนี่ยก็คืออคุณหมอให้มาแล้วเราก็จะเริ่มมา แยงโมตั้งแต่ตัวนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นไซส์ที่แบบออกจากโรงพยาบาลมาเจ็ดวันก็คือเราต้องแยงไซส์นี้ก่อนแล้วก็ไล่ขึ้นตามเบอร์นะคะ ตอนนี้มันจะมีอันนี้มันจะเป็น น่าจะเป็นเบอร์ เบอร์เบอร์หนึ่งค่ะ ก็จะมีค่ะชายเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์มีเบอร์ศูนย์ โอเค เริ่มจากเบอร์ศูนย์ นะคะเบอร์ศูนย์ ค่ะเบอร์ศูนย์ก่อนแล้วก็เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามใหญ่สุดก็คือเบอร์ห้านะคะ แล้วทีนี้ เบอร์ห้าของคุณหมอให้มามันรู้สึกว่ามันช่องช่องมันตีบนะคะก็คือมันแบบรู้สึกว่ามันฟิตมันมันฟิตฟิตนิดนึงก็คือเรารู้สึกว่ามันไม่ใหญ่ก็คือแบบอ่าเราเราลองเอานิ้วมือแบบล้วงเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่ามันฝืดนะคะทุกคน แล้วหนูก็เลยสั่งตัวเนี้ย อ่าใหญ่กว่าเบอร์ห้าของพี่ประพจน์นะคะ ของพี่ประพจน์ ของพี่ประพจน์ก็จะมีสามไซส์เหมือนกันแต่อ่ามันจะมีแท่งเล็กค่ะมันจะมีเบอร์ เบอร์ L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล แต่หนูจะอ่าหนูจะอ่าทุกวันนี้หนูใช้เบอร์ เอ็กซ์ แอล แล้วนะคะทุกคน ค่ะ แล้ว แล้วก็ การดูแลรักษานะคะสำหรับพี่ๆสาวประเภทสองท่านไหนอะ ที่ช่องคลอดมีกลิ่นนะคะของหนูก็คือก็เคยมีกลิ่นเหมือนกัน อ่าหนูจะใช้เทคนิคที่แบบ เอากระมังนะคะเปิดน้ำใส่กระมังแล้วก็เอาเบตาดีนแล้วก็น้ำเกลือผสมในในน้ำในกระมังค่ะแล้วก็นั่งแช่ ค่ะนั่งแช่แล้วก็ใช้ในมือแบบล้วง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 หน่อยนิดนึงนะคะนั่งแช่ประมาณสิบนาทีนะคะก่อนอาบน้ำค่ะทุกวันมันจะลดการแบบ อ่าไม่มีกลิ่นได้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ การผ่าตัดก็คือผ่าตัดครั้งเดียวเลยนะคะก็คือหนูไม่มีการแก้ไขใดๆค่ะหลังจากที่คุณหมอนัดตรวจก็จะตรวจเป็นระยะระยะระยะนะคะค่ะตรงนี้ก็โอเคดีค่ะสามปี ความรู้สึกระหว่างความรู้สึกนะคะแต่ว่าหนูยังไม่เคยใช้งานแต่ว่าด้วยความที่ก็จะมีหลายๆคนถามว่าเสร็จไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยก็คือเราลองช่วยตัวเองดูเนาะค่ะช่วยตัวเองดูก็คือเสร็จค่ะ ช่วงแรกๆอาจจะมีน้ำอันนี้คือแบบสิบแปดบวกนะคะก็จะมีน้ำเยอะมากแต่พอหลังๆมาก็จะเริ่มไม่มีน้ำแล้วนะคะแต่รู้สึกว่าเสร็จค่ะ ความเสียวเนาะสำหรับที่แบบเราลองช่วยตัวเองอันนี้ก็สิบแปดบวกลองช่วยตัวเองดูโอเคนะคะ ก็ฟินดีค่ะ สำหรับรูปร่างก็คือรูปร่างก็ อาอาจจะแบบบอกได้ว่าคล้ายๆเนาะคล้ายๆของผู้หญิงอาจจะไม่ได้เหมือนแบบเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แค่คล้ายๆนะคะ แต่ว่าเราก็ happy กว่าตอนที่แบบ เรามีจูนะคะตอนตอนนี้เรามีจูก็คือแบบ เรารู้สึกไม่โอเคเวลาเราอาบน้ำเวลาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราแบบ รู้สึกอ๋อสิ่งนี้ไม่ใช่แบบสิ่งแบบมันไม่ใช่แบบ อ่าสิ่งที่ฉันต้องการมันไม่ใช่เพศที่ฉันต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะพอผ่าตัดเบสเสร็จแล้วเรียบร้อยก็โอเคค่ะเวลาถอดเสื้อผ้าไปอาบน้ำแล้วก็ยืนส่องในกระจกก็โอเคค่ะ happy happy มากเลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดมีอะไรอีกก็เดี๋ยวจะนำมาลง YouTube ใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ